ตอนนี้กำลังเดินทางข้ามไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะ สะพานที่ข้ามก็มี1เลนแค่นั้นนะคะ เราก็ต้องค่อยๆไป แล้วก็มีที่หลบอยู่กลางสะพานเพื่อให้รถอีกฝั่งหนึ่งผ่านไปก่อน แล้วเราถึงจะเดินทางต่อได้ค่ะ ลองคิวมากเลยฮะ เดินผ่านดูสิฮะ คิวกี่คิว นะคะ แล้วก็เขาให้3แถวนะคะ เราก็ต้องรีบเดินไปต่อคิวกับเพื่อนๆค่ะ ไม่งั้นเราจะโดนแยกกลุ่มนะคะ เดี๋ยวให้ดูตอนนี้ก็รอนะคะ รอเรือมารับ เดี๋ยวให้ดูวิวน้ำลงค่ะ เห็นไหมคะ น้ำกำลังลง น้ำกำลังลงนะคะ ก่อนขึ้นเรือนะคะ มาวาดฝันไว้ก่อน Queen Elizabeth Hi, how are you? Good. แล้วก็ถึงคิวเราแล้วค่ะ หาที่นั่งก่อนนะคะ ยังมีอยู่ค่ะ ที่นั่งมีเยอะนะคะ ที่นั่งมีเยอะ เพราะว่าเราได้มาที่ หัวแถวก่อนเพื่อนนะคะ ก็ไปนั่ง You want to sit here? Enough? Yes, which is there? Ross there. Yes. ขึ้นมาแล้ว <laughs> ทุกคนต้องแบบว่าจองที่นั่งที่แบบว่า คือหันหน้าไปตามเรือนะคะ เวลาวิ่งแล้วก็จะไม่เมาเรือ เพราะว่ากลิ่นน้ำมันเนี่ยขึ้นสูงมากนะคะ เหม็น แต่ว่าพอออกก็คงจะไม่มีกลิ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะถ่ายให้ชมอีกนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขึ้นมาชั้น 9 นะคะ กลับมาแล้วก็มาหาอะไรทาน เพราะว่าเขาจะมี afternoon tea เนาะ อาหารร้อนก็มีนะคะ คือเหลือๆจากอะไรจากกลางวันเนี่ยเขาก็เก็บไว้ให้ เพราะเขารู้ว่า นักท่องเที่ยวเนี่ย ลงไปเที่ยวข้างล่างเยอะนะคะ คิดว่าไม่ต่ำกว่า 700-800 คนนะคะ ที่ลงไปเที่ยวเกาะวันนี้นะคะ มื้อกลางวันค่ะ พอดีคงมีเส้นพาสต้าเหลือมั้ง ก็เลยมาทำเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็กินกันกับแซนด์วิชนะคะ แล้วก็มีมูสค่ะ มื้อนี้ค่ะ มื้อบ่าย สวัสดีตอนบ่ายค่ะ เห็นไหมคะ นี่วิวข้างหลังนี้จาก ห้องพักของไรนะคะ ก็จะมองเห็น เห็นไหมคะ ภูเขาเนาะ ไปก็ขึ้นไปบนเท้าข้างหลังนี่แหละค่ะ ไปกับเพื่อน3คน ก็ได้เพื่อนนะคะ ขึ้นไปก็ได้เพื่อนเยอะเหมือนกันค่ะ ทุกคนก็เริ่มรู้จักกันแล้ว นะคะ สวยไหมคะ?